หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรื่อง การประเมินสถานการณ์และการบาดเจ็บ
เมื่อพบเหตุการณ์ที่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น ช่วงเวลาสั้นๆ ภายหลังจากเกิดเหตุ เป็นช่วงเวลาสำคัญที่นักปฐมพยาบาลต้องตระหนัก เพราะการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างทันท่วงที และถูกต้องตามหลักการปฐมพยาบาล จะช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ผู้บาดเจ็บเป็นอย่างยิ่งนะคะ ตามหลักการปฐมพยาบาลแล้ว การปฐมพยาบาลนั้นหมายถึง การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ณ จุดเกิดเหตุ ด้วยอุปกรณ์ที่หาได้ในขณะนั้น ก่อนที่จะนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาต่อ เมื่อพบเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุ นักปฐมพยาบาลต้องตั้งสติ เพราะการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ณ จุดเกิดเหตุจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถ้ามีผู้สั่งการการช่วยเหลือนะคะ และสิ่งสำคัญที่นักปฐมพยาบาลต้องตระหนัก คือการประเมินสถานการณ์ณจุดเกิดเหตุก่อนว่า ปลอดภัยจึงจะเข้าไปให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บค่ะ และในการประเมินสถานการณ์ก่อนเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ นักปฐมพยาบาลควรปฏิบัติดังนี้นะคะ อันดับแรกให้เราสำรวจดูก่อนว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มีเหตุการณ์ไฟฟ้าช็อต หรือเกิดอุบัติเหตุรถชน จากนั้นให้ดูต่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าว ถ้าเราจะเข้าช่วยมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายซ้ำซ้อนหรือไม่ ถ้าดูแล้วว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย ต้องป้องกันอันตรายก่อนเข้าช่วยเหลือ ยกตัวอย่างเช่น กรณีไฟฟ้าช็อต ต้องตัดกระแสไฟฟ้าก่อนเข้าช่วยเหลือ หรือในกรณีเกิดอุบัติเหตุรถชน ต้องติดตั้งสัญญาณเตือนภัยเพื่อกั้นการจราจร และต้องสวมถุงมือยางก่อนสัมผัสเลือดผู้บาดเจ็บทุกครั้ง เมื่อเหตุการณ์นั้นปลอดภัยแล้ว ให้เราประเมินต่อว่า ณ จุดเกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บกี่ราย และแต่ละรายมีอาการบาดเจ็บรุนแรงอะไรบ้าง และประเมินต่อว่าจะขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใดบ้าง ในการขอความช่วยเหลือเป็นบทบาทที่สำคัญของนักปฐมพยาบาล เพราะในกรณีที่มีผู้บาดเจ็บที่มีอาการบาดเจ็บรุนแรง ความช่วยเหลือทางการแพทย์มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อผู้บาดเจ็บนะคะ และหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินที่ทุกท่านควรทราบได้แก่ หมายเลข 1669 เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉิน หรือศูนย์นเรนทร จะนำความช่วยเหลือทางการแพทย์ฉุกเฉินมาให้ และจะมานำผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาต่อ หมายเลข 191 เป็นหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินของกองบัญชาการตำรวจ รับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ส่วนหมายเลข 199 เป็นหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้และดับเพลิง ในกรณีที่มีผู้บาดเจ็บ หรือผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉิน ข้อมูลสำคัญที่นักปฐมพยาบาลจะต้องแจ้งในการขอความช่วยเหลือไปยังหมายเลข 1669 นั้นได้แก่ เกิดเหตุอะไรขึ้น สถานที่เกิดเหตุนั้นอยู่ที่ไหน และในจุดเกิดเหตุนั้นมีผู้บาดเจ็บกี่ราย และแต่ละรายมีอาการบาดเจ็บรุนแรงอะไรบ้าง ในขณะนั้นมีผู้ช่วยเหลือจากหน่วยงานใดบ้าง และสุดท้ายสำคัญนะคะ นักปฐมพยาบาลจะต้องแจ้งชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้แจ้งค่ะ เมื่อประเมินสถานการณ์แล้วว่าปลอดภัย ให้เข้าช่วยเหลือโดยประเมินอาการผู้บาดเจ็บก่อน เพื่อค้นหาภาวะคุกคามต่อชีวิต ซึ่งได้แก่ภาวะหยุดหายใจ ภาวะหมดสติ และภาวะเสียเลือดมาก พร้อมทั้งให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ในการประเมินอาการผู้บาดเจ็บ นักปฐมพยาบาลควรใช้เวลาไม่นานนะคะ โดยให้ประเมินสภาพทั่วๆไปของผู้บาดเจ็บก่อน จากนั้นตรวจดูว่าผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวหรือไม่ โดยตบไหล่ปลุกเรียกและสังเกตดูการตอบสนอง ต่อมาประเมินว่ามีการหายใจหรือไม่ โดยสังเกตการเคลื่อนไหวของทรวงอกและหน้าท้อง และประเมินว่ามีการเสียเลือดหรือไม่ โดยการตรวจร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากการประเมินอาการผู้บาดเจ็บตามขั้นตอนดังกล่าวไปแล้ว ทำให้เราสามารถสรุปอาการบาดเจ็บและให้การช่วยเหลือได้ดังนี้นะคะ ถ้าเราประเมินได้ว่าผู้บาดเจ็บมีการตอบสนองและยังรู้สึกตัว สามารถตอบคำถามได้ นักปฐมพยาบาลก็สามารถให้การช่วยเหลือตามอาการบาดเจ็บได้นะคะ แต่ถ้าผู้บาดเจ็บหมดสติและมีการหายใจ นักปฐมพยาบาลจะต้องจัดให้ผู้บาดเจ็บนอนในท่านอนที่ปลอดภัย แต่ถ้าผู้บาดเจ็บหมดสติ และมีอาการไม่หายใจร่วมด้วย ต้องทำการช่วยฟื้นคืนชีพโดยการทำ CPR ค่ะ